Living Idea ทำอย่างนี้คิดได้ไง
สวัสดีคุณผู้ชมมาพบกับ Living Idea ทำอย่างนี้คิดได้ไงนะครับ วันนี้เราจะพูดเรื่องอะไรอีกครับพี่โอครับ
วันนี้เราจะพูดเรื่องต้นไม้ในทาวน์โฮมนะคุณผู้ชม
ต้นไม้ในทาวน์โฮมนะฮะ
คือจริงๆต้นไม้ในทาวน์โฮมเนี่ยเรียกว่าแทบจะเรียกว่าปลูกไม่ได้เลยก็ว่าได้
อืม
เพราะบ้านทาวน์โฮมเนี่ยผนังมันจะเป็นผนังร่วมกัน
จริง อืม
พอเป็นผนังร่วมกันปุ๊บเนี่ยแสงธรรมชาติเนี่ยมันจะไม่มี
เราไม่พูดถึงเรื่องแบบแปลงมุมอะไรอย่างนี้ที่มันติดสวนนะเราพูดถึงทาวน์โฮมทั่วๆไปที่มันอยู่ตรงกลางเนี่ย
ใช่ ใช่คือต้นไม้หน้าบ้านของทาวน์โฮมยังพอใส่กระถางปลูกได้
อืม อ่า
แต่พอพูดถึงในบ้านเนี่ยแทบจะเรียกว่าเป็นไปไม่ได้เลยก็ได้
อืม
แต่ว่ามันจะมีบางโครงการหรือบ้านบางแบบที่สามารถทำแบบนั้นได้
ครับ
อย่างหลังที่เราจะพาคุณผู้ชมมาดูเนี่ยเขาวางกระถางต้นไม้ไว้ให้ดูแบบนี้
นี่ต้นไม้ปลอมพี่โอ
แต่ในความเป็นจริงมันปลูกได้บูมคือตรงนี้เนี่ย
อ๋อเหรอ
มันเป็นสวนที่เขาสามารถปลูกต้นไม้จริงได้เลยเพราะพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่เขา
อื มครับ อืม
เจาะเรียกว่าเจาะหลังคาให้เป็นหลังคากระจกแล้วก็ให้แสงธรรมชาติมันส่องลงมาถึงข้างล่าง
อ๋อ เออเพราะว่าปกติแล้วทาวน์โฮมพอมันไม่มีแสงปุ๊บต้นไม้ก็สังเคราะห์แสงไม่ได้ไง
ใช่ไอ้จะเจาะผนังด้านข้างเพื่อให้แสงธรรมชาติมันส่องเข้ามาก็ไม่ได้เพราะ
ผนังของคนอื่นเขา
ข้างๆนี่มันเป็นบ้านคนอื่นมันก็ต้องเจาะหลังคาอยู่แล้วแต่การที่ทำแบบนี้คุณผู้ชมมันมีทั้งข้อดีข้อเสีย
อืม ครับ
ข้อดีคือ เราถ้าเราเป็นคนรักต้นไม้นะคุณผู้ชมลองจินตนาการดูเราไม่ปลูกต้นไม้แบบนี้แต่เราทำเป็นแบบเป็นสวนแนวตั้งเกาะผนังขึ้นไปเลยถึงหลังคาเลย
อืม แนวตั้ง เพราะว่าอันนี้มันยาวไปจนถึงชั้น3เลยนะคุณผู้ชม
ใช่ดังนั้นเนี่ยเวลาคนทั่วไปเดินเข้ามาแล้วคุณผู้ชมที่ดูเขาเจอสวนแนวตั้งอยู่ในบ้านเราอะ
เออ
ยาวขึ้นไปถึงหลังคาเนี่ยมันจะอลังการขนาดไหน
ใช่
ทั้งที่มันเป็นแค่ทาวน์โฮมขนาดแค่18ตารางวานะ
อืม
แต่การทำแบบนี้มันมีต้นทุนเหมือนกัน
อืม
มันคือต้นทุนที่เราต้องเสียไปกับเรื่องของบันไดคุณผู้ชม
แล้วก็พื้นที่นะฮะ
ใช่คือบ้านหลังนี้เขายอมให้พื้นที่สีเขียวอยู่ในบ้านเพื่อแลกกันกับตรงนี้เนี่ยเขายอมเสียสละพื้นที่ของบันได
อืม
คือมันเบียดบังพื้นที่ของบันไดไป
แทนที่จะได้บันไดใหญ่ๆกว้างๆจะต้องเจาะช่องให้ต้นไม้วางได้
หรือใช่ หรือจะได้บันไดชิดผนังแบบเต็มๆขึ้นลงสะดวกปรับ slope ได้ปรับเรียกว่าปรับการวนการอะไรง่ายๆเหมือนกับบันไดของ
อืม อืม
ทาวน์โฮมทั่วไปอันนี้ไม่ได้อันนี้ต้องเสียพื้นที่ไปเยอะ
อืม อืม
ซึ่งพอมันเสียพื้นที่ของบันไดตรงนี้ไปพื้นที่ของบ้านมันก็ต้องเสียไปให้กับบันไดด้วยพอสมควร
ครับ
แต่การทำแบบนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูว่า บันไดอ่ะมันจะเป็นรูปแบบการใช้งานยังไงแล้วพื้นที่ด้านบนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมมาดูกันมา
อืม
คือพอวางบันไดไม่ชิดผนังแบบนี้คุณผู้ชม บันไดมันจะดูลอยๆอยู่ในบ้าน
เพราะปกติบันไดมันจะชิดมากับผนังฝั่งนี้นะฮะ
ฝั่งหนึ่งฝั่งใดแล้วมันจะดูแบบค่อนข้างที่จะมั่นคงแต่นี่บันไดมันจะดูลอยๆขึ้นมาเลยนะคุณผู้ชมเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเล็กเพราะมันเสียพื้นที่ข้างๆไปใช่ไหม
ครับ ครับ
ตรงจุดที่เป็นจุดหมุนเนี่ยมันก็จะต้องมี step อีกอ่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ย3ขั้นนะฮะ
ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นต้นทุนที่เสียไปให้กับพื้นที่ที่มันได้มาเป็นพื้นที่สีเขียวด้านล่าง
ครับ
ตรงนี้เขาก็จะใส่เป็นเรียกว่า
ตะแกรงตากผ้า
ไม่ใช่ตะแกรงตากผ้า
อ๋อไม่ใช่
เราจะเอาผ้ามาตากก็มาแขวนก็มาแขวนได้นะเพียงแต่ว่ามันทำไว้เพื่อที่จะให้มันไม่ดูโหวงดูโล่งจนเกินไป
อ๋อเวลามองมาจากชั้น3คือถ้าไม่มีเนี่ยมันจะลงไปถึงล่างสุดเลยไง
หรือเวลา เราเดินมาบูมดูกันตกสิมันอยู่ระดับนี้ใช่ไหมเวลาเราเดินลงมาปุ๊บแล้วตรงนี้มันโล่งๆมันดูอันตรายอ่ะอันนี้มันมีไว้เพื่อ
ครับ
safety ด้วย
ครับ
มันจะได้ดูแบบไม่น่ากลัวจนเกินไป ส่วนพอเราเดินขึ้นมาปุ๊บเนี่ย พื้นที่มันก็จะมีพื้นที่โถงหน้าบันไดที่จะแยกไปห้องต่างๆนะคุณผู้ชม
ครับ
แล้วพอจะวนขึ้นไปชั้น3มันก็จะมีจุดวนขึ้นไปซึ่งคุณผู้ชมมองดูเนี่ยก็จะเห็นมันมีหลังคา
อ๋อ
ซึ่งตัวหลังคาเนี่ยก็จะนำแสงธรรมชาติส่องลงมาถึงข้างล่างเลยนะครับคุณผู้ชม
ครับผมและนั่นก็คือ Living Idea ทำอย่างนี้คิดได้ไงนะครับ
Living Idea ทำอย่างนี้คิดได้ไง